สารภาพมาว่าตั้งแต่ไปเกาหลีไม่ได้เนี่ยดูหนังเกาหลีไปกี่เรื่องละ ของผมเนี่ยเป็นร้อยเลยเว้ยคุณ แล้วมันอยากไปเว้ยลงแดงอะแต่ว่าอีกไม่นานเกินรอเนี่ยเราก็น่าจะเดินทางได้แล้วเนาะแล้ววันนี้ผมไปเจอเมืองลับโคตร unseen ที่คุณไม่น่าจะรู้จักแน่นอน และเมืองนี้นะครับเป็นฉากในการถ่ายทำซีรีส์เรื่อง Kingdom ใน Netflix ด้วยนะเออ เอามาเล่าให้ฟังเผื่อจะใส่ใน Bucket List เป็นทริปแรกที่จะไปหลังโควิด คุณผู้ชมที่น่ารักของว่านไฉทั้งหลาย ผมขอแนะนำให้รู้จักกับเมืองคยองซังบุกโด ที่ต้องลองไปสักครั้งนะ เพราะว่าคยองซังเนี่ยเคยเป็นเมืองหลวงของเกาหลีสมัยอาณาจักรซิล่า เพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะมีประเพณีวัฒนธรรมแบบเกาหลีดั้งเดิมอยู่นะ ที่เที่ยวเนี่ยก็จะมีทั้งสถาปัตยกรรม มีชายหาดหมู่บ้านประมง ปูตัวใหญ่มากที่นี่ และแสงสียามค่ำคืนเนี่ยสวยงามมาก เออที่แรกที่จะพาไปนะครับคือที่นี่วัดพุลกุกซาครับ วัดนี้สร้างตั้งแต่คศห้าร้อยยี่สิบแปดพันกว่าปีเองนะคุณเอ้ยจอแจครับคนเยอะครับจอแจครับ
มาวัดเพราะหวังจะได้บุญมากับคุณเพราะหวังจะได้ใจนะเอาใจไปเลยค่ะ
โอ้ยสถาปัตยกรรมต่างๆของที่นี่เนี่ยนะมีมนต์ขลังมากๆวัดพุลกุกซานี่แปลว่าอะไรเหรอครับแปลว่าวัดแห่งพระพุทธเจ้าเพราะว่าปีที่สร้างปีคศห้าร้อยยี่สิบแปดเนี่ยเป็นปีที่พระพุทธศาสนาได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการนั่นเองอ๋อเป็นปีทองของพระพุทธศาสนาเลยนะครับ
คนไทยไปวัดเขาชอบขอหวยฉันไม่ขอหวยฉันขอเธอไปด้วยก็พอ
ภายในก็จะเป็นที่ประทับของพระอมิตาภพุทธะไปสักการะขอพรกันได้นะโอ้ยแชะแชะและวัดนี้นะครับได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ด้วยนะอยากให้ลองไปสัมผัสกับมรดกโลกอายุ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีสักครั้งเว้ยคุณถ่ายรูปกันครับแม่วัดนี้เป็นมรดกโลกแต่ที่หนูหน้าตาดีเนี่ยเป็นเพราะว่าได้มรดกแม่นะครับ
โอ้ยหลงตัวเองเหมือนพ่อเลย
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปกินข้าวกันดีกว่าหน้าวัดเนี่ยมีสตรีทฟู้ดมากมายเลยนะเหมาะเหม็งเดินกินแล้วก็ถ่ายรูปไป โอ้โห เลขที่หนึ่งที่จะพามานะครับมุมถ่ายรูปยอดฮิตภูเขาหน้าตาประหลาดเนี่ยที่นี่คือสุสานโบราณแทรึงวอนเป็นสุสานที่มีสถาปัตยกรรมหลุมฝังศพในสมัยซิล่าจากทิศตะวันออกไปจนถึงตะวันตกเลยเนี่ยจะถูกปกคลุมด้วยเนินหินแล้วก็ดินที่รวบรวมจากลำธารด้านล่างของชั้นหินเนี่ยก็จะเป็นห้องไม้ที่ใหญ่มากๆซึ่งเป็นห้องของหลุมฝังศพบรรจุลงมาอีกทีหนึ่งตรงนี้มาถ่ายรูปเล่นได้นะครับแต่ก็อย่าพิเรนล่ะให้เกียรติหลุมศพด้วยนะครับและที่นี่ก็เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมขององค์การยูเนสโกอีกเช่นเคยถ้ามานะคุณก็ต้องต่อแถวถ่ายรูปมุมยอดฮิตมุมนี้ครับคือมันเป็นจุดที่ perspective เนี่ยสวยมากๆ
โอ้โหกล้องเธอถ่ายสวยจังเลยอ่ะ
อ๋อไม่มีอะไรมากหรอกครับที่ทุกอย่างชัดเจนเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เลนส์แต่ว่าอยู่ที่คนโฟกัสครับ
แกตากล้องมันหยอดฉันแล้วมันก็ทำหน้าเฉยๆอ่ะก็บอกมันไปเลยมองหน้าแล้วทำเฉยระวังเป็นลูกเขยแม่เรานะ
โอ้ยโดนใจ พอตกกลางคืนจะพาไปหาของกิน ที่ตลาดคยองจูจุงอัน หิวแล้วใช่ไหมล่ะคนดูทั้งหลายตลาดนี้เนี่ยมีของกิน local ที่หากินยากและนี่คือเกี๊ยวกุ้งกิมจิของดีของที่นี่ครับข้างในเกี๊ยวเนี่ยเป็นกุ้งเด้งๆทั้งตัวแล้วก็มีกิมจิพอไปอยู่ในปากรวมกันเนี่ยโอ้ยฟินโอ้ร้านนี้ครับหมูย่างกระทะร้อนเป็นอีกร้านดังของที่นี่นะครับที่เห็นอยู่นี่คือหมูสันคอแล้วก็หมูสามชั้นผัดใส่น้ำมันหอยนะครับแล้วก็ใส่มัสตาร์ดน้ำผึ้งเพื่อเพิ่มรสชาติอีกนิดหน่อยนะหอมฟุ้งเลยครับใครมาก็ต้องกินร้านนี้เนี่ยและอีกอย่างที่พลาดไม่ได้เลยนะก็คือต๊อกบกกี ต๊อกบกกีเดี๋ยวเราเห็นในหนังเกาหลีบ่อยๆใช่ไหมล่ะเป็นอาหารยอดฮิตเลยนะ เผ็ดอร่อยแบบเกาหลีเข้ากันลงตัว คุณผู้ชมจ๋าคยองซังบุกโดเนี่ยอยู่ติดทะเลด้วยเว้ยและเป็นทะเลที่ feel ดีมากๆเลยนะคุณอากาศเย็นๆนะพอหน้าประทะกับลมคลื่นหนาวเลยทีเดียวเชียวนี่ฉันจะพาแกมาที่นี่หมู่บ้านประมงโพฮังคูรยงโพเขามีตำนานเล่าขานว่าในช่วงการปกครองของกษัตริย์ชินฮึงวังแห่งราชวงศ์ซิลล่าเนี่ยเกิดพายุขนาดใหญ่ฉับพลันซึ่งพัดพาเอามังกรเก้าตนขึ้นไปสู่สวรรค์นะโอ้ยประวัติเป็นไงฉันไม่สนใจหรอกสิ่งที่ฉันสนใจเนี่ยก็คือเมืองที่เขาขึ้นชื่อเนี่ยก็คือปูยักษ์
ไม่ใช่ปูยักษ์ธรรมดานะคะ
ปูยักษ์ยักษ์นะจุ๊บจุ๊บ
นี่ค่ะตัวเบ้อเริ่มเลยค่ะ แล้วมันก็พูดตลอดเลยว่า
ยักษ์นะจุ๊บจุ๊บ
ใหญ่มากเลยค่ะ แถวนี้ก็จะมีร้านขายปูเต็มไปหมดเลยนะคะ
ยักษ์นะจุ๊บจุ๊บแถวนี้ชอบของใหญ่นะครับไม่ใช่แค่ปูใหญ่อย่างเดียวที่นี่มีแลนด์มาร์คเป็นมือยักษ์อันนี้เว้ยโอ้ยดูเกร็งนะเขานิ้วล็อกหรือเปล่าเนี่ยใช่เลยสิครับช่วงนี้น่าจะเล่นมือถือเยอะ <laughs> ที่นี่คือจัตุรัสโฮมิกตหรือว่าโฮมิกตสแควร์ไม่ได้มีแค่มือเดียวนะเว้ยมีสองมือแต่มือหนึ่งเนี่ยอยู่บนบกส่วนอีกมือหนึ่งอยู่ในน้ำโอ้ดูเกร็งเหมือนกันนะเนี่ยเล่นมือถือเยอะอีกเหรอเปล่าครับคราวนี้โดนเมียตบแชทก็กิ๊กนะครับและความหมายของประติมากรรมรูปปั้นมือนี่ก็คือมือแห่งความสามัคคีแห่งโพฮังถ้าใครมานะเขานิยมถ่ายรูปกันมุมนี้ <laughs> อ่ะอีกที่ที่น่าสนใจนะที่นี่คือบยองซันซอวอนที่นี่นะครับช่วงเย็นๆเนี่ยมาถ่ายรูปเล่นสวยมากๆเลยทีเดียวเชียวเลยครับเป็นสถาบันการศึกษาเก่าแก่ตั้งแต่สมัยโชซอนซึ่งที่นี่เป็นโรงเรียนขงจื้อที่ได้รางวัลยูเนสโกด้วยสถาปัตยกรรมที่นี่สวยงามถ่ายรูปสวยแล้ววัยรุ่นเกาหลีเนี่ยเขานิยมมาเดทกันที่นี่แหละจ้าเพราะว่ามีมุมถ่ายรูปเล่นเยอะเนาะภายในเนี่ยยังมีการคัดภาษาจีนโบราณให้เราได้ดูอีกด้วยนะครับเฮ้ยแบบนี้เนี่ยหาดูได้ยากแล้วนะคุณที่แนะนำที่นี่เนี่ยเพราะว่าคุณจะได้เสพทั้งศิลปะแล้วก็วัฒนธรรมอย่างเต็มอิ่มเลย
ที่ลากมาเซลฟี่กันดีกว่านะคะ
นี่เซลฟี่ต้อง act หน้าโหดแต่ถ้าโดนเธอโกรธเนี่ยฉันจะทำตัวน่ารักอ่าพูดถึงมุมถ่ายรูปนะครับที่นี่ยังมีสะพานวรยงกโยที่นี่เป็นสะพานไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศเกาหลีเลยทีเดียวเชียวนะครับเฮ้ยนี่ก็เป็นมุมถ่ายรูปที่ยอดเยี่ยมอีกมุมของเมืองนี้เลยนะครับซึ่งสะพานนี้ก็จะทอดยาวไปกลางแม่น้ำนักดงกังเดินไปเรื่อยๆนะครับกลางสะพานก็จะมีศาลาพักใจอ่าเป็นไรมาแล้วเออโดนเทมาหัวใจนั้นไม่ใช่หัวนมที่จะมาขยี้ให้ระบมแล้วก็เดินจากไป นอกจากที่นี่จะเป็นศาลาพักใจแล้วนะครับยังเป็นศาลาชื่นชมวิวอีกด้วยถ้าเกิดมาในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยจะสวยขึ้นอีกสี่สิบเท่าเลยละครับเออแล้วมาที่นี่เนี่ยอย่าลืมเอาน้ำมันไปด้วยนะเอามาทำอะไรเอาไปทอดสะพาน <laughs> รอถึงจนกลางคืนนะครับสะพานนี้ก็สวยเหมือนกันเขาเปิดไฟแล้วไฟมันจะกระทบน้ำสวยทีเดียวเชียวมาเดินเล่นกับแฟนเนี่ยผมว่าโรแมนติกน่าดูนะนี่ศาลาพักใจเมื่อกี้สวยเลยทีเดียวถ้าพูดถึงมุมถ่ายรูปในช่วงกลางคืนเนี่ยผมขอแนะนำอีกที่หนึ่งก็คือพระราชวังทกกุงคยองจูและสะโวจีสระน้ำเนี่ยตั้งอยู่กลางเมืองคยองจูเลยครับซึ่งสระเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงกลมขนาดใหญ่เนาะแล้วก็ประกอบไปด้วยเกาะกลางน้ำขนาดเล็กสามเกาะนี่ไงโคตรสวยเลยคุณชอบอะไรแบบนี้เวลาไฟกระทบน้ำแล้วมันแบบ สวยคูณสิบอะซึ่งที่นี่นะครับอยู่ในยุคโคเรียแล้วก็ยุคโชซอนอยู่มานานมากนะเป็นโบราณสถาน สมัยที่เขาปรับปรุงแล้วก็ระบายน้ำออกเนี่ยในสนามก็เจอโบราณวัตถุพวกเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยเยอะแยะเลย อายุเป็นพันๆปีเลยนะคุณ และผมชอบชื่อของสระวอลจีมากๆเลยครับเพราะว่ามันแปลว่าสระน้ำที่สะท้อนดวงจันทร์ถ้าคุณมาในวันพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยสระน้ำก็จะสะท้อนดวงจันทร์แต่ถ้าเกิดคุณมากับฉันเนี่ยความรักมันจะสะท้อนดวงใจ <laughs> มุกอะไรวะเนี่ยมาให้ได้สักครั้งนะเมืองนี้คยองซังบุกโด ช่วงนี้เราก็ได้ยินข่าวเรื่องวัคซีนต่อเนื่องเนาะอีกไม่นานแล้วคุณผมว่าปีหน้าเนี่ยเราก็น่าจะได้ไปเที่ยวกันแล้วหวังว่านะเฮ้ยอยากให้ลองไปเมืองนี้กันนะครับไปง่ายด้วยจากไทยเนี่ยก็ลงสนามบินคิมแฮที่ปูซานหรือว่าลงสนามบินแทกูแล้วก็ต่อรถไฟหรือว่ารถบัสก็ได้เพื่อมาคยองซังบุกโดใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับหรือว่าจากโซลนี่ก็มาได้นะไปได้ทั้งทางรถไฟหรือว่ารถบัสใช้เวลาก็ประมาณสามชั่วโมงกว่าๆลองไปกันดูจ้า
สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมของคยองซังบุกโดแล้วก็ลุ้นรับรางวัลสุดพิเศษได้ที่แฟนเพจ Journey to Korea คลิกลิงก์ในแคปชั่นได้เลยครับ
ช่วงนี้ก็ดูซีรีส์เกาหลีตุนเอาไว้เยอะๆเลยเอาให้อินสุดๆเอาให้อยากสุดๆและทันทีที่เดินทางได้ไว้เราไปด้วยกันนะ ที่นี่คยองซังบุกโด